ค่ะ คือ หนูอ่ะ ไม่ค่อยนิ่งอะค่ะ
ไม่ใช่เข้าใจผิดโยมอะ โยมแช่ยังพยายามจะทำให้จิตนิ่งมันยิ่งแช่ตาย แช่นะเนี่ยโยมเนี่ย แช่อาการแช่ แช่ใจ เรื่อยๆเฉยๆ ยิ่งบอกว่าจิตไม่นิ่งก็มันไปแช่ไงแช่อาการแช่ใจเรื่อยๆเฉยๆ มันแช่แช่หรือติดนะติดไปกับความคิดอารมณ์ มันไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ว่ามันไม่รู้จิตมันไม่ได้รู้อารมณ์ แต่มันติดไปกับความคิดอารมณ์ ไปเรื่อยๆเฉยๆแล้วเราก็บอกมันคิดก็คิดแต่ติก็มันติดไปอ่ะ คิดไปเพลินใจไปเรื่อยๆเฉยๆ หาอะไรเป็นเครื่องอยู่ของใจสักอย่างนึง พุทโธก็ได้พุทโธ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 ให้เป็นเครื่องอยู่ของใจไปก่อน เพราะว่าใจมันเลื่อนลอย
ค่ะ พุทโธกันแล้วมันก็ แวบ
เอาให้สติสัมปชัญญะมันอยู่กับพุทโธแล้วมันจะไอ้จิตข้างในมันจะพูดอะไรบ่นอะไรก็ปล่อยเขาแต่ให้สติสัมปชัญญะมันรู้ตัวตัวพร้อมอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธแต่ระหว่างที่พุทโธพุทโธแล้วข้างในอ่ะเขาคิดนึกตองปรุงแต่งพูดพูดยังไงภาคยังไงวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยยังไงก็ตามในใจก็ปล่อยให้เขาเป็นไปอย่างนั้นแต่อย่าสติสัมปชัญญะรู้ตัวตัวพร้อมอยู่กับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธแต่ภายในภายในใจอ่ะเขาพูดยังไงเขาบ่นยังไงคิดนึกตองปรุงแต่งไงก็ปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่าไปดับเขาอย่าไปพยายามไปทับให้เขาไปคิด ขอให้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับพุทโธพุทโธหรือลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธรู้ลมหายใจเข้าพุทรู้ลมหายใจออกโธอยู่เงี้ยเรื่อยไป แต่ไม่ใช่ว่าเข้าใจผิดว่า มันมีสองอย่างนะคือสติสัมปชัญญะขาดคือ ลืมลมหายใจเข้าออกลืมคำบริกรรมพุทโธแล้วก็คิดฟุ้งซ่านเหม่อเพ้อเพลินไปอันอย่างเงี้ยต้องฝึกอย่างหนักให้สติฝึกสตินะไม่ได้ฝึกให้มันไม่คิด ฝึกสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับคำบริกรรมพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายอย่าให้มันขาดกระท่อนกระแท่นเหมือนไฟติดติดดับดับ แต่ไม่ใช่ว่าเข้าใจผิดคือไปฝึกให้มันไม่คิด อันนี้เข้าใจผิดมหันต์เลยแต่ไปฝึกให้มันไม่คิดเนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้ก็แช่จะแย่แล้ว
พยายามกระเตื้องขึ้นแล้วค่ะ
ฮะ
ก็พยายามกระเตื้องขึ้น
มันยังไงนะ
พยายามกระเตื้องกระเตื้องตัวเอง
พยายามให้กระเตื้องขึ้น กระเตื้อง
อ่ากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นตัวเอง
กระตุ้นตัวเอง
ไม่กระตุ้นตัวเองไงปล่อยให้เหม่อเผลอเพลินไปเรื่อยอย่างเงี้ยล่องลอยไปอย่างเงี้ย มันกระตุ้นตัวเองก็ต้องให้มีสติสัมปชัญญะรู้จักสติสัมปชัญญะไหมรู้ไหม
รู้ค่ะ
เออก็รู้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับ
ค่ะ
เครื่องล่อ ไม่ใช่ว่าฝึกให้มันไม่คิดนะจะคิดอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ขอให้สติสัมปชัญญะอยู่กับตัว อยู่กับตัวตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ตัวอยู่นี่จิตใจไปไหนอะ ตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ตัวอยู่นี่จิตใจอยู่นี่ แต่ตัวอยู่เนี่ยจิตใจไม่อยู่กับตัวอย่างหลานเนี่ยจิตใจไม่อยู่กับตัวตัวอยู่เนี่ยกลับไปหาผัวหาลูกบ่อย
ไม่ได้คิดหา
นี่ถ้าไม่เอาหลานมาก็ไปหาหลานอีกหลานหาหลานอีกด้วย เนี่ยมันตัวอยู่นี่ใจมันไม่อยู่นี่ฝึกให้ตัวอยู่เนี่ยใจก็อยู่เนี่ยตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ที่ตัวอยู่เนี่ยอยู่แต่ตัวแต่จิตใจไม่อยู่มันไม่เอามาด้วยเนี่ย ก็ฝึกมันอย่างหนักให้มันตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ อันนี้มันเป็นเบสิกนะ มันจะไม่ได้พ้นทุกข์เบสิก
ค่ะ
มันต้องผ่านเบสิกตรงนี้ให้ได้ คือตัวอยู่นี่ใจอยู่นี่ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นแต่ไม่ใช่ว่าไปฝึกให้มันไม่คิดนี่คนละเรื่องกันเลยเนี่ยผิดสะกดจิตตายอย่างเงี้ย คือฝึกให้เนี่ย ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เมื่อมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยทุกปัจจุบันขณะแล้วเนี่ย จิตในในใจของเราเนี่ยมันจะคิดตอนปรุงแต่งอย่างไรก็ปล่อยก็เฮ้อะปล่อยให้เขาปรุงแต่งไปแต่สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ว่าให้สติมันขาดแล้วก็เม่อเผลอเพลินคิดปรุงแต่งไปอันนี้ต้องรู้สึกตัวขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าฝึกแค่เนี้ย หลงเม่อเพ้อเพลินแล้วก็รู้สึกตัวหลงเม่อเพ้อเพลินแล้วรู้สึกตัวขึ้นมาถ้าฝึกแค่นี้นะมันยังอยู่ชั้นประถมอยู่เลยมันไม่ไปมหาวิทยาลัยไม่ไปด็อกเตอร์ได้หรอก มันต้องฝึกขั้นประถมมาซะก่อนมัธยมมามันถึงจะไปขึ้นเรียนมหาวิทยาลัยได้แต่ฝึกแค่หลงรู้เท่าทันหลงรู้เท่าทันเม่อเพ้อเพลินหลงเท่ารู้เท่าทัน ตัวกับใจไม่อยู่ด้วยกันไอ้ฝึกแค่นี้มันยังฝึกขั้นประถมมัธยมอยู่มันต้องผ่านการเรียนอันนี้มาก่อนแล้วมันจะขึ้นมหาวิทยาลัยได้ มันจะพาชั้นไปมหาวิทยาลัยเลยไม่ได้ แต่พอจิตใจมันอยู่กับตัวแล้วต่อไปอ่ะ ก็ปล่อยทุกอย่างมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่เข้าไปยึดถือมันก็แค่นั้นแหละมันก็พ้นทุกข์ไป มันมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกต้องเรียน เรียนประถมมัธยมก่อน เพื่อจะขึ้นด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยจบนิพพาน เนี่ยจบหลักสูตรพุทธศาสนา จบหลักสูตรพระธรรม พระสัทธรรมคำสอน รู้สักแต่ว่ารู้ตามความเป็นจริง คือรู้สักแต่ว่ารู้ตามความเป็นจริงในในในขณะที่รู้ในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในปัจจุบันขณะ เนี่ย สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้ตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันขณะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นก็คือพ้นทุกข์ไปที่พระเจ้าตรัสกับพยะ พยะเป็นฆราวาสถามเรื่องทำยังไงที่จะไปนิพพานนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าพยะสักตะวรู้นี่แหละ สักสักตะวเห็นสักตะวได้ยินสักตะวรู้นี่แหละสักรู้แจ้งสักตะรู้แจ้งพยะฟังจบก็นิพพานเลย แต่จะสักตะวรู้ได้มันต้องผ่านขั้นตอนมาก่อนว่าเออไม่หลงขาดสติเมื่อเผลอเพลอไปใจไม่อยู่จิตใจไม่อยู่กับตัวอันนี้มันไม่ได้เรื่องได้ราวหรอกเพราะว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ จิตใจมันยังไม่อยู่กับตัวแล้วมันจะไปสักแต่ว่ารู้ได้ไง มันต้องฝึกให้จิตใจมันอยู่กับตัวซะก่อน แล้วก็ต่อไปก็เหลือแต่สักแต่ว่ารู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอรู้อะไรทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายรู้อะไรทางใจเนี่ยแล้วมันก็มาปรุงคิดปรุงอยู่ในใจแต่ใจอะมันไม่ปรุงหรอกใจมันเป็นธรรมชาติที่เป็นวิสังขาร มันก็เลยไม่เกิดไม่ดับไปตามสังขารสังขารก็เกิดดับไปแต่ใจมันไม่เกิดไม่ดับ แล้วไม่มีตัวเราอยู่ในสังขารไม่มีตัวเราอยู่ในวิสังขารมันก็สิ้นตัวตนของผู้ยึดถือไปก็พ้นทุกข์ไป เนี่ยคือทางปฏิบัติง่ายๆแบบเนี้ย แต่ถ้าปฏิบัติแล้วหลงไปเรื่อยแล้วก็รู้ตัวหลงรู้ตัวอย่างเงี้ยจิตใจไม่อยู่กับตัวอย่างเนี้ย อีกอนันตกาลหลายอสงไขยหลายภพชาติไปอีกเรื่อยๆ มันไม่ไปยังไงหรอก เพราะว่ามันอยู่ยังหลงหลงไปเรื่อยๆหลงหลงหลงไปเรื่อยเรื่อยเชื่อ ตัวอยู่ตัวจิตใจก็มันไม่อยู่กับตัวมันมันก็เลยไม่เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เพราะมันยังหลงอยู่เลยจะไปเห็น ทุกสิบทุกสรรพสิ่งล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากความไม่มีแล้วก็ดับไปสู่ความไม่มีทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาจากความไม่มีแล้วดับกลับคืนไปสู่ความไม่มีแต่มันยังหลงอยู่เลยมันจะไปเห็นสิ่งเกิดเห็นสิ่งเกิดดับเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับได้ยังไงอ่ะมันยังหลงหลงอยู่เลย กับพวกที่ไม่หลงแต่ฝึกจิตนึกว่าตัวเองอ่ะ ไม่หลงแล้วแต่ไปดับจิตสะกดจิตให้นิ่งเฉยอยู่ภายในอย่างนี้ก็หลงนะ ทำให้มันไม่คิดปรุงแต่งอะไรเลยทำให้มันนิ่งเฉยอยู่ข้างใน ไอ้อย่างนี้ก็หลง ถ้าหลงไปอยู่กับอาการของใจเนี่ยนิ่งๆเฉยๆว่างๆเบาๆสบายโปร่งโล่งเบาสบายอันนี้หลง พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนี่ย หรือดูกระเนี่ยเขาว่าอ่านว่าดูกระภิกษุดูกระภิกษุทั้งหลาย ว่าเนี่ย หากวิญญาณของเธอเนี่ยจิตวิญญาณเธอไม่ส่งออกนอกไปสยบติดสิ่งใดภายนอก ไม่สยบติดสิ่งใดภายใน ไม่ไปสยบติดกับอาการโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่าง อันเนี้ยมันสยบติดภายใน จิตวิญญาณของเธอเนี่ยไม่ส่งออกนอกไปสยบติดสิ่งใดภายนอกไม่สยบติดสิ่งภายใน ข้อสามก็ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเกิดเองดับเอง สักแต่ว่ารู้ตามความเป็นจริงไม่ยึดมั่นถือมั่นก็จะนิพพาน มันก็เลยมีสามข้อข้อหนึ่งไม่หลงส่งจิตออกนอกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูภายนอกตัวอยู่เนี่ยแต่ส่งจิตออกกลับไปบ้านแล้วไปหาผัวหาลูกเนี่ยอย่างเนี้ยมันก็ส่งจิตออกนอกมันยังไม่ได้ผ่านข้อแรกเลย ข้อสองเมื่อไปส่งจิตออกนอกแล้วจิตใจมันก็เริ่มสงบร่มเย็น พอจิตใจสงบร่มเย็นก็ไปติดอาการของใจโปร่งโล่งเบาสบาย ก็ติดข้างในอีก พอไม่ติดข้างนอกไม่ติดข้างในแต่เนี้ย เหลือแต่รับกระทบอะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะต้องเอามาคิดนึกตึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์ในใจ กระทบอะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะมันจะต้องเอามาคิดนึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์ในใจก็ปล่อยให้สังขารทั้งหมดในใจอ่ะที่มันคิดนึกตองปรุงแต่ง กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยตามที่ ถูกใจก็เป็นสุขเวทนาตามที่ไม่ถูกใจก็เป็นทุกขเวทนา ไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา แต่มันก็ต้องเอามาคิดนึกตอนปรุงแต่งในใจต้องถูกใจไม่ถูกใจ หรือไม่ถึงขั้นถูกใจไม่ถูกใจก็ปล่อยให้สังขารนั้นเกิดเองดับเองสังขารนั้นเกิดเองดับเอง ก็สิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นไปก็บรรลุตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป เป็นยังกิจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ นี่มันทางเดิน แต่นี่มันยังไม่ผ่านข้อแรกเลยยังหลงส่งจิตออกนอกอยู่เลย มันยังไม่ผ่านเลยเนี่ย ว่าจะไม่ให้หลงส่งจิตออกนอกก็ หาเครื่องอยู่ก็ได้บริกรรมก็ได้แต่ไม่ใช่ว่าฝึกให้ไม่คิด แต่ฝึกสติสัมปชัญญะให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบัน เพื่อไม่ให้มันหลงส่งจิตออกนอก แต่ไม่ใช่ว่า เออไม่ไม่หลงส่งจิตออกนอกแล้วมันแต่ข้างในใจมันก็ยุกยิกยุกยิกลุกดิกลุกดิกมันเป็นเรื่องการทำงานของระบบขันธ์ห้า วิญญาณขันธ์เนี่ยไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะต้องมีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารอีกสามขันธ์เนี่ย เอามาประกอบดวงรู้จิตดวงรู้แล้วมันก็จะคิดนึกตอนปรุงแต่งพูดพากในใจแล้วก็สิ้นยึด จิตที่มันพูดพากอยู่ในใจ เนี่ย ทางเดินก็มีอยู่แค่นี้นะแต่พอมันหลงส่งจิตออกนอกหรือไปสะกดจิตให้นิ่งเฉยซะแล้วมันก็ไปไม่ได้แล้วข้อสาม ปล่อยสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับเป็นธรรมดาสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นปริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับสิ้นผู้ผู้ยึดมั่นถือมั่นสิ้นผู้เสวย ทางมันก็สั้นๆแค่นี้นะ แต่มันปฏิบัติมันยังอยู่ในขั้นหลงอยู่เลยอ่ะ เมื่อเพ้อเพลินเมื่อเพ้อเพลินเมื่อเพ้อเพลินเพลิดเพลินเจริญใจเป็นนันทิ นันทิราคะสหกตราตัตระตัตราพินันทินีเสยยะทิทางกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหานันทิคือความเพลินใจต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจเพลินคิดเพลินปรุงแต่งเพลินมีอารมณ์ไปมันเป็นบ่อเกิดของตัณหา เป็นกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ตัณหาเป็นบ่อเกิดของอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานเป็นบ่อเกิดของภพชาติชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบสิ้น อันเนี้ยมันมาจากนันทิวันวันหนึ่งปล่อยให้เป็นนันทิเพลิดเพลินเจริญใจไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพลินเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือเพลินคุยกันเพลิน คุยโทรศัพท์กัน คิดถึงกันพูดคุยกันทั้งวัน เพลินส่งจิตออกนอกดูธรรมชาติดูนั่นดูนี่ ไม่เพลินออกนอกก็ไปจับโปร่งโล่งเบาสบายนิ่งเฉยสงบว่างอยู่ข้างในอันนี้มันหลงติดข้างนอกไม่ติดข้างนอกก็ติดข้างในไม่ติดข้างในก็ติดข้างนอกวุ่นวายอยู่เนี่ย ก็ฝึกมัน จนกระทั่งไม่ติดนอกไม่ติดในก็เหลือสักแต่ว่ารู้แล้วแต่เนี่ย เข้าใจไหมเนี่ย
กราบนมัสการคุณหลวงตา เมื่อกี้ฟังหลวงตาแต่หนูไม่แน่ใจว่าไปกดไหนหรือเปล่า แต่มันก็เห็นตัวพูดตัวภาคตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลวงตาพูดไปกดนิ่ง สังเกตไม่ออกค่ะหลวงตา แต่ก็รู้ว่าบางครั้งก็ยังมีมีมีตัวไปกระทำอยู่เห็นอยู่แล้วค่ะว่าตัวเรา แต่เมื่อวานก็เห็นแล้วค่ะว่าจิตมันไม่ใช่เราก็เห็นแล้วค่ะ
มันไม่เห็นตัวเรา ที่มันพูดอยู่ข้างใน แต่มันเอาตัวเราไปเห็น
เอาตัวเราไปเห็น
มันไม่ได้เห็นตัวเราไม่ได้ไปวางตัวเราแต่เอาตัวเราไปเห็น
เอาตัวเราไปเห็น
มันไม่เห็นตัวเราที่มันพูดพากอยู่ข้างในบทมันมันแสดงกิริยาการพฤติอยู่ข้างใน มันไม่เห็นตัวเราแต่เอาตัวเราไปเห็น มันต้องเห็นตัวเราพูดพากบ่นอยู่ข้างในแล้วก็ปล่อยว่าเห็นว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นสังขารมันเลยไม่ยึด ความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราเลยไม่ยึดความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเรามันก็เลยสิ้นความเป็นตัวเรา แต่นี่มันเมื่อไม่เห็นว่าเอาความคิดปรุงแต่งเป็นตัวเรามันก็เอาตัวเราไปเห็นอะไรกระทบอะไรมันพูดอยู่ข้างในมีความดิ้นรนพยายามอยู่ข้างในดิ้นรนค้นหาสงสัยอะไรอยู่ข้างใน มันก็เลยกลายเอาตัวเราเนี่ยไปรู้ไปเห็นไปละไปปล่อยไปวางเอาตัวเราพยายามจะทำอะไรเป็นอะไรแต่ไม่ได้ปล่อยวางตัวเรา เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ชีมันยังไม่เห็นตัวเราเนี่ยแต่เอาตัวเราเนี่ย ไปเห็นอาการเห็นสังขารเห็นสภาวะนู้นสภาวะนี้แต่มันยังไม่ได้เห็นตัวเราที่มันมันคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราแล้วเอาตัวเรามาพยายามดิ้นรนค้นหาพยายามพยายามพยายาม อยู่ในใจอ่ะ เมื่อยังไม่ได้เห็นตัวเรามันก็เลยกับว่ากลับกลับเอาตัวเราเนี่ยไปปล่อยวางนู้นไปปล่อยวางนี้แต่ไม่ได้ปล่อยวางตัวเรา อันนี้โยมเข้าใจไหม เออเนี่ยคนที่เขาผ่านแล้วมันจะเข้าใจ แต่นี่ยังไม่ยังไม่เข้าใจเพราะว่า ข้างในยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่เลย ในใจยังเป็นเครื่องหมาย question mark เต็มหมด คือมันจะไปหาอีกแล้วเอ๊ะแล้วตัวเราตัวไหนวะ เออตัวเราไอ้ตัวไหนที่เป็นตัวเรามันก็เข้าไปหาแสดงว่านี่ยังไม่เข้าใจว่าไอ้ผู้ที่ไปหาเนี่ย
ก็ตัวนี้ค่ะ ก็เห็นแล้วค่ะตัวนี้ค่ะ ค่ะตัวเรา
คือมันปรุงเป็นตัวเราแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ทุกขณะปัจจุบันขณะจิตที่เริ่มไปหาก็คือปรุงเป็นตัวเราแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
แต่เราเนี่ยกลับไปปรุงเป็นตัวเราแล้วไปหาตัวเราเอ๊ะที่หลวงตาพูดว่า
อืม
เราไม่เห็นตัวเราเอาตัวเราไปรู้ละปล่อยวางเอาตัวเราไปวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิจัยเอ๊ะตัวเราตัวไหนวะตัวเราตัวไหนไอ้ตัวเราที่หาตัวเราเนี่ยที่มันคิดปรุงแต่งเป็นตัวเราแต่ไอ้ตัวเราจริงๆมันไม่มีหรอก
อ๋อค่ะค่ะ
มันก็สร้างซ้อนขึ้นมาเรื่อยสร้างตัวเราซ้อนขึ้นมาเรื่อยพอเราไปหาตัวเรามันก็สร้างตัวเราตัวใหม่มาไปพยายามหาตัวเราปล่อยวางตัวเราแล้วก็พอหลวงตาชี้ ชี้ในปัจจุบันขณะมันก็จะสร้างตัวใหม่อีกสร้างตัวเราตัวใหม่มาปล่อยวางตัวเรา เอ๊ะตัวเราตัวไหนวะทำไมเราไม่เห็นตัวเรา พอบอกอีกมันก็จะสร้างตัวใหม่ซ้อนเข้าไปอีกซ้อนซ้อนไม่ไม่มีที่จบสิ้นแบบเนี้ย ยังไม่เห็นทันทีว่าไอ้ตัวเราที่ไปหาตัวเราไอ้ตัวเราที่พยายามไปปล่อยวางตัวเรานั่นแหละคือมันไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอกเราสร้างมันซ้อนขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นตัวเราซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นมาแล้วพยายามไปปล่อยวางตัวเรา
เข้าใจแล้วค่ะหลวงตา กราบขอบคุณค่ะ ขอโอกาสหลวงตาพัก
อ้าว สาธุ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้